วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่กลับมาใน ช่วงเวลาที่โควิดผ่อนคลายลง นิสิต หายจากการติดเชื้อ นิสิตปลอดภัยจากการติดเชื้อ เราทุกคนปลอดภัยจากการติดเชื้อและ ฉีดวัคซีน ครบเกือบ 100% แล้วนะครับ ทั้งหลาย รูป ได้รับวัคซีน ที่ทางโรงพยาบาลต่างๆได้มาจัดบริการให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นความสะดวกและ ประหยัดงบประมาณในการที่จะต้องดูแลในการที่จะต้องนำภัตตาหารไปส่ง และการมีภาพของการมาร่วมฉันภัตตาหารอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จึงมีนโยบายที่จะรวบรวม พระนิสิตและคณาจารย์ได้มาร่วมกันฉันอย่างเป็น มาตรการดั้งเดิมที่เราฉันมา ตั้งแต่เริ่ม มา ศึกษาเล่าเรียน และปฏิบัติหน้าที่ที่วังน้อยแห่งนี้นะครับ เป็นประเพณี ที่ดีงามของทางมหาจุฬาไปแล้ว ก็จะต้องสืบสานกันต่อไป สำหรับ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิต ในช่วงนี้ ยังเป็นช่วงของการที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานด้วย ในวันที่ 17 ที่จะมาถึงนี้ของคณะสังคมศาสตร์และคณะ มนุษยศาสตร์ การกลับเข้ามาเรียนอย่างเต็มรูปแบบก็ยังไม่ เต็มร้อยนะฮะนิสิตก็ยังคงเรียนออนไลน์อยู่ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานครั้งนี้ก็เป็นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแบบออนไลน์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ผู้ที่มาร่วมฉันภัตตาหารในวันนี้ก็คือนิสิตที่พักอยู่ที่หอฉัน เป็นหลักนะครับ คณะเจ้าภาพที่ เป็นเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพนำภัตตาหารมาถวายแด่ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิตในวันนี้ มีเจ้าภาพหลัก เป็นเจ้าภาพสำคัญก็คือ ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยรับเป็นเจ้าภาพจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะคลี่คลาย นะครับ ในการนี้ก็ขอถวายอนุโมทนาในพระราชกุศลศรัทธาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระราชกุศลธรรมจริยาจงอภิบาลรักษาสมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาลเทิน สำหรับคณะที่ สอง เป็นคณะของท่านผู้อำนวยการสารีสุพรรณ โรงเรียนประเทือง ทิพย์วิทยา วันนี้ได้นำ ผลไม้คือขนุนจำนวน30ลูกมาร่วม ถวายภัตตาหารเป็นภัตตาหารเพลในวันนี้ด้วยครับ ก็ขออนุโมทนากับทางท่านผู้อำนวยการ สารีสุพรรณ จากโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาในการนี้ด้วย นับจากนี้ เมื่อมีการจัดฉันภัตตาหารเป็นรูปแบบนี้ ก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้ทราบ ถึงการรับ <coughs> เป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารเพลที่จะต้องมีดำเนินการต่อไป ตามปกติเช่นเดียวกัน ญาติโยมสามารถร่วมเป็นปัจจัย ร่วมบุญผ่านทางออนไลน์ก็ได้ อีกช่องทางหนึ่งที่เปิดแล้วตอนนี้ก็คือ ญาติโยมสามารถเดินทางมาที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ เพื่อมาประเคนภัตตาหารที่ญาติโยมนำมาเองกับมือ ทำบุญตักบาตรด้วยมือตนเอง ในสถานการณ์ที่อาตมาได้ ชี้แจงแจ้งไปแล้วนั้นว่า นิสิตของเราได้รับวัคซีน ป้องกันเป็นที่เรียบร้อย สถานการณ์โควิดที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คลี่คลายเรียบร้อย ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับเสียงประชาสัมพันธ์นี้ได้เดินทางมา ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สำหรับคณะสงฆ์ที่ขึ้นมา รับภัตตาหารในวันนี้ก็ ประเมินจากสายตาก็เกิน100รูป นะฮะเกิน100รูป ก็ประกอบไปด้วยพระนิสิตต่างประเทศ พระนิสิตไทยที่พักอาศัยอยู่ที่หอพัก รวมทั้งคณะ พระภิกษุภิกษุณีจาก ฝ่าย นิกายมหายานด้วยนะก็ยังพำนักอยู่ที่นี่ เพื่อศึกษาเล่าเรียนต่อไป May I introduce you in English for foreign student? Today is the first day for come back to the format of the old measurement for having lunch. Before COVID-19 spread to our university, we are all come here to have lunch together. After the situation, all depend on the situation. Now the situation is quite better, not 100% for COVID-19 stop. But we need to present the lunchtime style. The big group of monks eat or having lunch in the bowl after you are taking a bowl and grip the blessing after lunch to the Buddhist follower. This is the Buddhist tradition for our Buddhist monk.
Start from today, December 15, we come back to Pindapata or taking our bowl and having lunch together. I think the office staff of dormitory inform you the information already. The time to leave the dormitory to come here is 10:30. We walk through the sanitizer and washing and wash your hand with the gel alcohol and wearing the face mask every time you come here. Remain the strictly policy for protect yourself from COVID-19. Mind yourself, do not forget to wearing the mask or taking the arm bowl. Without the arm bowl, we don't use any food container. Other food container is not allowed. And you can take it back to your dormitory, washing by yourself to make sure that is your arm bowl is clean. Okay, this is enough for information today about come here and having lunch. Breakfast also. Time for breakfast time. Come here with the bowl.
That you clean by yourself is a cleaner bowl, not public, the personal bowl. You can borrow from here back to your room and watching by yourself. Other measurement, other object, you can ask the dormitory staff. They can answer you any question. Okay, thank you for today.
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา